สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL ตอนนี้ก็กำลังเก็บร้าน ลูกชิ้นบ่เบิดดอก เหลืออยู่ 300 ก็เลยเฮ็ดเป็นชุดละ 50 บาทตินาง ชุดละ 50 บาท ก็เลยจะแจกเด็กน้อยทีนี้ เอาล่ะ อันนี้ให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีพ่อป่วงจริง
บ่ต้องขอบคุณดอก เพราะว่าเฮาสิได้ใช้กันอีกอยู่
อ๋อ โอเคค่ะ ไม่เข้าบ้านกัน
ฝากไว้ ไปไว้นะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเลย
โอเค
อันนี้ของไอ้น้องโนดให้แล้ว
ขอบคุณมากๆ นะคะ
กินลังทางเด้อล่ะเด้อ
กะสิกินตอนเช้านี่ล่ะค่ะ
บ่อยากเอาเก็บไว้ เพราะว่าอันมันบ่มีตู้แช่
จ้า
คันตู้แช่มันสิบูดนะ ก็เลยทอดแจกซะ
โอเคค่ะ
เพราะหาคนเหมาบ่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อป่วง
เออ ก็เลย
ลูกทีม
ก็เลยกลายเป็นคนเหมาเบิ่งจักมื้อกันนะจังซี่นะ
เหมาเอง
เหมาเอง นักเลงพอ
โอ๊ย นักเลงพอ
มันจะไป ให้ใส่ไป ให้พวกที่ใช้แรงงาน
ก็ข้างหน้าข้างหลังนี่แหละ
นายเหรอ
ขอบคุณครับ
คันละ สองคันเด้อหนุ่ย
อ๋อ สองคัน
สองคันเด้อ เขา ฮะ
ประดับ
แม่น
ครับ ขอบคุณมากครับ
สองคัน คันละสองถุง
ครับ
ฮะ ยังวะ โอ้ ซ่ากันน่ะ
บ่มีแนวอื่นนำจี
บั้งเนี่ย มีแต่บั้งไฟแล้วเนี่ย เอาบ่บั้งไฟอ่ะ เพี้ยนี่แหละนี่
ตามแผน
คือทีมประดับที่ว่านายบอยเฮ็ดนำเพิ่นพี่น้อง แขวนวินลินแถว เวทีมองนี่นั่นเคยแต่งานไฟแสงสีกะสิเพพังลง พังลงเพิ่นสิขนดอกเมือบ้าน สิไปหานำหากรนี่มาลำไว้อยู่ ที่เดิม
มัน 40 บาทก็คนละ 20 แล้วก็ต้องแชร์ไว้ให้ฉันเพราะซื้อได้แล้ว
มาได้ไปเนี่ย ขี่แต่ตื่นพุ้นน่ะ ไปขี่พะนะพี่น้อง นายบอย เทถิ่มเลย เอาบ่ได้แล้ว
แล้วมึงบ่มีส่วนได้ส่วนเสียเลย มึงมีส่วนได้อย่างเดียว
เฮากำลังเก็บของพี่น้อง เก็บของแล้ว นี่ก็ยัดเข้าในนี่เบิด <laughs> นี่ก็เต็นท์ เต็นท์ที่นายบอยไปขึ้นรถไอ้ประดับ <coughs> รถไปนาย เก็บผ้านี่ซะลูก แต่ไฟเก็บมาเบิดแล้วแม่นบ่ พับเคิ่ง จับจังซี่แหม จับกลางเสียเดียวเลย ให้มันตึงๆ ให้มันเสมอกัน เออ ของแล้ว มื้อแลงไปบรบือพี่น้อง เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บของกันเด้อ